อ้าว ถวายเลยครับ ถวายให้
สุดท้ายก็ใส่ขันเลยล่ะ
ครับ ก็คงสิเรียบร้อยนะ คงสิหมดนะ นี่ก็เป็นคืนสุดท้ายนะครับ มาทางนี้
ก็จะได้รับพรกรวดน้ำ น้ำรับพร เอา พร้อมยัง พร้อมก็บอกเลย เอา นิมนต์ครับ
สวดน้ำรับพร
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะทาสิ เม อะกาสิ เม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัชชา ปุพเพ กะตะมะนุสสะรัง นะหิโร ตัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา นะตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐัน Ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
กราบพระพร้อมกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. เอา เก็บพื้นที่ออกเรียบร้อย
ครับ มื้อนี้ก็เป็นคืนสุดท้าย คืนที่สองนะครับ ด้วยทางพี่น้องทางใกล้ทางไกลนะครับ ก็คงสิมาร่วมกันในมื้ออื่นครับ อันนี้ก็รถนะครับ รถสมบัติเจ้า สมบัติ
กันเทศจะก็แม่นว่า
สำหรับ การ สำหรับให้พี่น้องรับประทานอาหารกัน เตรียมมา ครับ สำหรับมื้ออื่นนี่ครับ ในช่วงเช้านะครับ พระคุณเจ้าจะบ่ได้เดินสายบิณฑบาต พวกเฮาก็ทางเจ้าภาพหรือว่าพ่อครัวแม่ครัวได้จัดเตรียมสำหรับทางวัดในช่วงเช้า แล้วก็ช่วงเพล พวกเฮาเตรียมร่างคุณพ่อเทียน ยังพิมาย ที่ร่างอันที่ไร้วิญญาณนะครับ ที่ได้ทำออกไปทางวัดเวลาบ่ายโมงนะครับ ดังนั้นพวกเฮาจึงประกอบอาหารในช่วงเที่ยงแล้ว หลังจากพระคุณเจ้าพัฒนาเทศน์แล้ว เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง อิ่มหนำสำราญแล้วครับ เตรียมออกไปประกอบทำพิธีแล้วครับ พิธีอีกเทื่อหนึ่ง จนกว่าที่เสร็จพิธี นั่นแหละครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนก็คงสิซอยกัน
น้ำพอกินบ่นี่น้ำ
ครับ ขยับขยายครับ เข้าโต๊ะ เข้าโต๊ะที่เต็มนะครับ รับประทานอาหารร่วมกับเจ้าภาพ
ขึ้นเมี่ยนสลามมันน่ะ ขึ้นเมี่ยนมากองไว้นี่ปะ อันสนะมาวางไว้บนเดียวกันหมดเลย โต๊ะเตียง เออ มันน่ะเอามาวางนี่ลูก เก็บมาไว้นี่ เด็กน้อยเด็กเล็กมันสิมา อ่ะ มาแล้วไฟทอง
เออ จัดโต๊ะออกเป็นแถวเลยเด้อ เป็นแถว เพราะว่ามันเป็นแถว เพราะว่ามันสิชนกัน
ตาลปัตร
จักสองสามแถวก็ได้ รับประทานอาหารซะก่อนเด้อ จังหวัดกลับบ้าน อย่าฟ้าวหลาย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
มื้ออื่นเช้าจะเอาไป น้ำมื้อเช้าเอาไปเลย ตาลปัตรเสียอันหนึ่ง เช้าใส่แล้ว
เช้าแล้วบ่
เช้าแล้ว ต้องไปใส่อยู่วัด
เอาผ้ารองอันนี้ เพราะว่าโต๊ะมันสิเปียกน้ำ เอาผ้ารองโต๊ะให้แน่ เพราะว่ามีผ้ารองอยู่ แม่ครัวก็ทยอยมาเรื่อย
เอาซอยกัน ซอยกัน
นี่เขาไม่เอาบ่
อย่าวางถี่กันหลาย เพราะว่ามันสิเข้าบ่ได้เด้ รับประทานอาหารซะก่อนเด้อ จะไปกลับบ้าน ได้ เอาเก้าอี้ เอาโต๊ะมาเลย วางตรงนี้ก็ได้ ได้เลย ได้เลย
โอ๊ย จกแต่มือมึงอีกเทปเลยล่ะ
ด้านนี้ก็มีเด้อ เอาวางลงไว้ด้านนี้ก็ได้นะ
มากินข้าวด้วยกันนะครับ
วางลงให้ผู้ย่างแจกไปได้เนี่ย วางตัวลงให้ผู้ได้ย่างได้
ยังถ่าย นี่เด้อ ตรงๆ
มันมีตัวว่า นี่ ตัวมาแล้ว ตัวมาแล้ว มาแล้ว
ใช้มีขาบ่
ตีบ่ถืกทาง ตีบ่ถืกทาง มันบ่ง่ายออก รับประทานอาหารร่วมกันซะก่อนเด้อ รับประทานอาหารซะก่อน
ครับ ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณเด้อพี่น้องชาวบ้าน บ่ว่าจะงานหยังครับ ผมก็ขอยกย่องชมเชย เฮ็ดไปเรื่อยๆ ไปนะครับ ทุกงาน เพราะว่างานการตายนะครับ มันบ่ได้แจ้งก่อนนะครับ บ่ได้แจ้งว่าสิได้มื้อใดสิตายนะ ดังนั้นก็พวกเฮาก็ได้มาซอยกัน สิ่งใดบ่มี มันขาดมันเกินก็ดูแลซอยกัน ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ
เออ
ตอนนั้นพวกน้อยนะ
เพิ่นว่าถือก็ถือนำเพิ่น ฮู้แต่มาฮู้อุบาทว์อุวายแกฮู้บ่
เป็นงาน
ค่อยบ้านค่อยเมืองเขา
เป็นงาน
ไทบ้านเขาฮู้นำแน่ ฮู้แต่เจ้าของหลาย ว่าที่อดกับมันอดบ่ได้
นี่แก้วน้ำปู ซ้อนลาซ้อนแล้วกัน ซ้อนแล้วกัน
เกินไป เที่ยวกัดคนนั้น เที่ยวกัดคนนี้ ไปเอาบุญ เรื่องที่บ่ได้บุญ วันดี วันดีดีตัวเนี่ย
ถ่ายทอดสดในฟ้องก็
เออ
ฟ้องเต็มเลยมาถ่ายทอดสด
รู้กันเหรอ
พากันนั่งเล่นน้ำเต้า เพิ่นมาถ่ายน้องเหือถ่ายทอดสดเนาะ โคตรฮาวอ่ะ ถ่ายน้ำเต้าน้องเหือ
ครับ ครับ ครับ
มา มา มากินข้าวเร็ว มากินข้าวกับพ่อใหญ่เนี่ย พ่อใหญ่แห้งเร็ว กินทำไมกินเหรอ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่กินหมู มา แล้วเรากินละ กิน กิน กินข้าว พ่อใหญ่กินมาละ
เอาพา เอา เอา ย่างอ้อมมือ
ย่างอ้อมแล้ว
นี่พี่หมุนกล้องเรามาแต่
อย่าลืมเข้าไปเบิ่งเด้อนี่ ในยูทูบเด้อนี่ มานี่ นี่
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะ
พี่ มึงถ่ายทอดสดอยู่
ยูทูบตินี่
บ่แม่นหรอก
ไอ้นั่นอยู่ไหนยังบ่เห็นอยู่ ไปเลย
สามคนไปแล้ว บ่มีเลย
บ่แล้ว ถ่ายทอดสดเนาะ ถ่ายหน้าไป
บ่เห็น นี่กูบอกมึงไว้แล้วบ่ กูรู้กัน
พันกว่าคน
พันนั้นเหี้ย เบิ่ง เบิ่ง โอ้ ทำไมสิล่ะ เพราะไงครับ พี่ กูเป็นตากล้องไปถอดครับ กูเติมเขาเมื่อกี้ กูลืมบอกว่ากูเติมแทนเขาเมื่อกี้กู
มันขี่กัน เอ้า คนหายหมดแล้ว
ก็ว่าสิแหละ แม่เขามา
ดอกไม้บ้านเลย
สั่งไปบ่ได้ยังบ่ได้หยังดอก
ไปกินน้ำแล้วไปเขาก็กินน้ำกิน
เอามา
ลงชื่อเราบ่มานี่ดอกข่อย ยายแดงกับปูบ่ยากดอก หากินเอง
ครับ ครับ เอา หลาย น้อยๆ หลายบ่ได้หรอก หลาย โอ้ย แต่น้ำ เดี๋ยวแม่พ่อสูเหลือลูกแม่ เอาเด้อ เดี๋ยวไปหาเบิ่ง เอา เอาหลายดอก มันจะของ
อ่ะ อ่ะ นี่อ่ะ อ่ะ นี่เช่อ่ะ
อ๋อ ถือไป ถือเอา เมื่อยแล้ว
เมื่อย
เนี่ยนะ ได้ลูก โอ้ กล่องมันจัง